ดูวอลเลย์บอลสด ช่องวันสดไทยพบเวียดนามช่องวัน31ถ่ายสดวอลเลย์บอลหญิงไทย ดูวอลเลย์บอลสด ช่องวันสดไทยพบเวียดนามช่องวัน31ถ่ายสดวอลเลย์บอลหญิงไทย ดูวอลเลย์บอลสดกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆสำหรับชุดผสมของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่ตอนนี้กำลังแข่งขันศึก CV ลีก 2023 CV ลีก 2023 ครั้งที่ 3 สัปดาห์ที่ 1 ที่ประเทศเวียดนาม ดูวอลเลย์บอลสด โดยสาวไทยแข่งไปแล้ว 2 นัดชนะรวดทั้ง 2 นัดเก็บ 6 คะแนนเต็ม และไม่เสียเซตให้ใครเลยไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียหรือฟิลิปปินส์ซึ่งเกมสุดท้ายในสัปดาห์แรก สาวไทยมีโปรแกรมแข่งขันต่อกับเจ้าภาพเวียดนาม ดูวอลเลย์บอลสดสำหรับทีมสาวไทยนั้นจากทั้งสองเกมที่ผ่านไปพบว่าโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุล เลือกที่จะใช้ชุดแบบผสมผสานที่จะมีทีมชาติที่ได้กรำศึกเนชั่นลีก 2023 ที่ผ่านมาคอยช่วยประคองทีมไปด้วยในตัวซึ่งผลคะแนนในแต่ละเซตโดยเฉพาะกับอินโดนีเซีย ทำให้แฟนวอลเลย์บอลถึงกับกำยาดมไม่ห่างตัว ดูวอลเลย์บอลสด ขณะที่ทางเวียดนามอันดับโลก 47 ของโลก จะยังคงใช้ผู้เล่นชุดแชมป์ชาเลนจ์คัพ 2023 และแชมป์สโมสรเอเชีย 2023 นำโดย 4T หรือทรานที่ทานทุย ทรานที่ทันทุย ผู้เล่นกำลังสำคัญของทีมนัดแรกชนะฟิลิปปินส์ 3-1 เซต นัด 2 ชนะอินโดนีเซีย 3-1 เซต ทำให้แข่งรวม 2 นัดชนะ 2 นัดรวดเช่นกันมี 6 คะแนนแต่เสียเซตให้คู่แข่ง 2 เซต ดูวอลเลย์บอลสด เกมต่อไปถือเป็นนัดแห่งศักดิ์ศรี นัดชี้ชะตาจริงๆว่าจบสัปดาห์แรกใครจะเป็นยังยืนหยัดอยู่ได้ในจ่าฝูงของตาราง ระหว่างวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยหรือ วอลเลย์บอลทีมชาติเวียดนามที่จะมีโปรแกรมการแข่งขันในวันนี้ วันที่ 6 สิงหาคม 66 เริ่มแข่งขันเวลา 19 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย ดูวอลเลย์บอลสด สามารถรับชมถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลวันนี้ได้ที่ช่องวัน 31 หรือคลิกลิงก์ด้านล่าง ฟิลิปปินส์พบอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์พบอินโดนีเซีย ไทยพบเวียดนาม ไทยพบเวียดนาม